สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตอาการของน้องวิทย์ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็โพสต์เรื่องอาการน้องวิทย์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ก็บอกว่าแบบซี้ครับ อัปเดตอาการน้องวิทย์โตเกียวมิวสิก คุณหมอทำ MRI สมองปกติ ไม่มีเลือดออกเพิ่มนะครับ ถือว่าดีนะครับ ขาทั้งสองข้างรอฟื้นฟูตามระยะเวลา อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือผ่าตัดเพิ่ม ยังไม่แน่ชัด ตอนที่เข้าไปเยี่ยมจับมือแล้วพี่วิทย์มีอาการตอบสนอง กำมือตอบแน่นและแรงเยอะมาก พยายามอยากขยับตัว ยกแขน มีอ้าปากเหมือนอยากพูด คิดว่าพี่วิทย์เริ่มรู้สึกตัว แต่ยังไม่ได้สติครบถ้วน ยังต้องฟื้นฟูอีก ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของน้องวิทย์ก็เริ่มรู้สึกโตแล้วพี่น้องนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มตอบสนอง ร่างกายเริ่มรู้สึกตัว เวลามีผู้ใดเข้าไปเยี่ยมนี่ เริ่มตอบสนองแล้วครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นข่าวดีอีหลีครับพี่น้องนะครับ เริ่มฟื้นแล้ว น่าสิอยู่ในส่วนของปลอดภัยแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูอยู่ในขั้นตอนการดูแลอย่างใกล้ชิดคือเก่าครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับทุกท่านครับ โอ้ย หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารรีบมาบอกครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ตื่นเต้นนำ ก็ดีใจนำครอบครัวนะครับ ดีใจนำ FC ที่รอฟังข่าว เป็นข่าวดีครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารใหม่มาอัปเดต เดี๋ยวสิเอามาบอกมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึง เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ